ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เดิมเนี่ยมันก็จะมีคานคลองใช่ไหมครับมาถึงระดับหลังคันเนี่ยอีกสามเมตร
คือยกยก
แล้วหลังคันกว้างโดยรอบเนี่ย สี่เมตรสี่เมตรครับท่าน
เยอะ
อืม
มันจะเก็บน้ำได้เยอะเป็นเจ็ดเมตร
เป็นเจ็ดเมตรเลยเหรอ
ครับรวมแล้ว
ไอ้นี่ลงเวลงเวทีทำ
หลังคันถึงท้องคลองประมาณเจ็ดเมตร
อืม
ทำคันขึ้นมา
อันนี้ลูกนี้ครับ
เก็บน้ำได้เลยเก็บน้ำได้แสนหนึ่ง
สี่
ลูกนี้ประมาณเกือบแสนครับ
ลูกลูกนี้ลูกไหน
ใหญ่
ลูก
ใหญ่ลูกใหญ่นะ